เป็นวัดแบบว่าสร้างโดยชาวบ้านใช้เงินทุนชาวบ้านเงินทุนจากไหนจากห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท ตัวนี้แหละ คือการด้วยความรักความสามัคคีว่าง่ายๆอ่าหมู่บ้านนี่สร้างกับบ่โดนห้าสิบกว่าปีเพิ่นนั่นน่ะอยากได้มีวัดเป็นของเจ้าของเพิ่นขี้คร้านย่างไกลอ่ะสมัยก่อนนะมันไม่มีรถยนต์นะคุณโยมอันแบกอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยสี่คนหามสามคนแห่เนี่ยเนี่ยเท่านั้นละปุ่นสามสี่กิโลเปลี่ยนบาได้แต่จะเปลี่ยนคนนะคุณโยมคิดว่าสี่กิโลนะแล้วกับไอ้ร่างไร้วิญญาณอยู่ข้างบนเนี่ยแบกไปนั่นน่ะมันใกล้เสมอเหิงบัดเนี่ย <laughs> ผู้เฒ่าวะเนี่ยคนสูงอายุย่างไกลพร้อมบัดเนี่ยเข้าใจไหมคุณโยมแดดร้อนเปรี้ยงเวลาเขาเคลื่อนย้ายศพเขาเคลื่อนตอนไหนช่วงบ่ายโอ้ยไม่ต้องบอกถึงบัดเนี่ยแม่นบ่ฮ้อน <laughs> นั่นแหละท่านก็เลยอยากจะมีการสร้างวัดก็เลยเรี่ยไรเงินกันคนละห้าบาทสิบบาทลงขันกันได้ห้าหมื่นกว่าบาทที่ตรงนี้แต่ก่อนเนี่ยนะไร่ละสองหมื่นอันนี้เล่าประวัติให้ฟังคร่าวๆไร่ละสองหมื่นนะนะซื้อจากพ่อญาติโยมเขาเนี่ยโดยซื้อทั้งหมดอ่ะหกไร่สมัยก่อนในการสร้างวัดวัดนั้นน่ะจะต้องมีเนื้อที่ทั้งหมดหกไร่กว่าๆจะวาหนึ่งก็ได้สองวาก็ได้แต่ที่ซื้อได้ก็คือหกไร่กับสี่สิบห้าตารางวานะนั่นแหละวัดนี้สร้างมายี่สิบสี่ปีวัดนี้สร้างมายี่สิบสี่ปีนะโมเมนต์ใบหวยได้หรอบอกว่ายี่สิบสี่ <laughs> ออกมาอีหลีอาจารย์ <laughs> อาจารย์ใบหวยถือแถวยี่สิบสี่ปีออกสองสี่ปัจจุบันดิเอออันนี้พูดประวัติ <laughs> ประวัติวัดให้ฟังเออว่าในยี่สิบสี่ปีบริบูรณ์เลยนะนี่แหละคร่าวๆด้วยเงินของทุกคนนั่นแหละทั่วโลกนี่แหละมาทุกทวีปบอกแค่นี้แหละเออเพราะว่าญาติญาติธรรมของเราก็ไปทำงานต่างประเทศหลายประเทศเหมือนกันนั่นแหละนะนี่แหละคุณโยมมันเป็นลักษณะนี้คือการสร้างวัดนี่เพื่ออะไรเพื่อใช้ในการประกอบพิธีกรรมเอออันดับแรกก็ว่าง่ายๆเอาว่าเผาศพเอามาจี้ศพนี่แหละเพื่อนว่านั่นน่ะจี้กันนี่แหละผู้ใดเลยเหรอเออไปเผาท่านแล้วบ่เพราะอย่างนั้นไม่นี่สมัยก่อนไทยบ้านเขาพูดกันอย่างนั้นนะคุณหนุ่มภาษาบ้านๆเนาะอันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยว่าเออเดี๋ยวอาจจะไม่เหมาะสมว่าเออนะอย่างนั้นอย่างนี้อีกแหละเออเดี๋ยวจะดราม่ากัน เออ เขาเรียกว่าไปเผาถ่าน คนตายเนี่ยเขาเรียกว่าไปเผาถ่านแล้วบ่ ยายนั่นยายนี่นั่นน่ะ คนนั้นคนนี้นั่นน่ะ นี่นะมันเป็นลักษณะนี้ บางทีท่าน บางทีหลายๆท่านอาจจะไม่รู้ บางท่านน่ะรู้แล้ว เก่งกว่าเราอีกนะ คุณโยมอาจเก่งกว่าเราอีก เราเนี่ยเกิดน้อยใหญ่รุ่นซ้ำ เรายังปึกอยู่เลย <laughs> นั่นแหละเนาะ เออ นี่เป็นลักษณะนี้แหละ คือพูดถึงเรื่องราวของการที่เรานั้นน่ะอยู่ตรงนี้คือสร้างวัดตรงนี้ เออ แล้วก็ดูแลแทนหลวงพ่อนะ ตอนนี้ที่ท่านไม่สบาย เพียงแค่นั้นแหละ เราถึงขึ้นวันนี้ไว อะ อ่า ก็ขออนุโมทนาบุญเนาะกับคุณโยมปู่จง ปู่จงน้องไอดี อ่า อ่า ก็สบายดีเนาะ นี่แหละก็คือ ก็ขออนุโมทนาบุญญาติญาติธรรม นะ วิถีของชนบทเราเป็นอย่างนี้แหละ นะ บางบ้านเขาก็นึ่งข้าวแล้วก็ใส่บาตร ว่าง่ายเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนี่แหละ เลี้ยงพระลูกพระ เลี้ยงไว้ถ้าฟอวัดนี่แหละ ถ้าเกิดว่าไม่เลี้ยงไว้นะคุณโยม นะ ถ้าไม่มีพ่อเราเราไปอยู่ที่อื่นแล้ว ทำไมเหรอ บ่มีคนเลี้ยงหรือจักสิอยู่เฮ็ดหยังล่ะแม่นบ่ <laughs> กวาดใบไม้ดูแลแทนพ่อย่าแม่โยมนั่นแหละเราถึงบอกว่าถ้ามันเยอะนั่นน่ะก็ออกมาช่วยกวาดกันหน่อยเถอะ นี่ก็บอกไม่มีเวลากันก็เพราะว่าอย่างนี้แหละกิจวัตรของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เออท่านก็ต้องทำมาหากินใช่ไหมคุณโยมเราก็เข้าใจ ก็ทำไปวันเล็กละน้อยแหละนั่นแหละทำได้เท่าที่ทำเราไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ฝืนทำได้เท่าที่ทำนี่แหละนะนะคุณโยม